วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมอบรมโครงการ การสื่อสารในยุคดิจิทัล ณ ห้องประชุมมุกดา โรงแรมรอยัลไดมอนด์ จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมบูรณาการตรวจแรงงาน การแก้ปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมือง กลุ่มแรงงานต่างด้าว ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี โดยลงตรวจในพื้นที่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จำนวน สี่ แห่ง ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ดำเนินการเข้าตรวจสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทบ้านแหลมทานทิพย์ เพชรบุรี จำกัด ประกอบกิจการผลิตน้ำแข็ง ตั้งอยู่พื้นที่อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน บรรยายให้ความรู้แก่นายจ้าง ผู้ประกอบกิจการเรือประมงทะเล ในหัวข้อ กฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานประมงทะเล พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ณ สมาคมชาวประมงอำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานคณะทำงานในการประชุมคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุมบริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุ จำกัด สาขาชะอำ เพื่อพิจารณาประเมินผลคะแนนให้แก่สถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน เก้า แห่ง วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่มีการผลิต บรรจุ จำหน่าย ครอบครอง ดอกไม้เพลิง หรือวัตถุระเบิด ตามข้อสั่งการของอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ ณ บริษัท ไฟอิงสปาร์ค ประเทศไทย จำกัด ประกอบกิจการผลิตน้ำมันและโปรตีนจากตัวอ่อนแมลงวันทอง ตั้งอยู่พื้นที่อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี
กสรนามนี้มีสง่า งานช่วยเหลือประชา